สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะฮะกับ AriBootRoom นะฮะเราจะยกสวรรค์ของโลกฟุตบอลไว้บนหน้าจอของคุณนะฮะเช่นเคยเวลามีอะไรใหม่ๆนะฮะไม่ว่าจะเป็นสินค้าหรือว่ารองเท้าถุงมือ อุปกรณ์เกี่ยวกับฟุตบอลต่างๆนะฮะเราจะยกมาไว้ให้คุณที่นี่เลยฮะ AriBootRoom ฮะเช่นเคย วันนี้ผมมีเจ้าตัวนี้อยู่ตรงนี้แล้ว ผมบอกได้เลยว่า โอ้โห แค่กล่องก็ดูอลังการงานสร้างแล้วนะฮะเจ้าตัวนี้มีชื่อว่า Adidas Porsche Design Sport นะฮะจะเป็นยังไงนั้นข้างในกล่องเนี่ยเป็นไงไปดูแบบใกล้ๆกันก่อนเลยดีกว่า เป็นยังไงฮะความสวยผมบอกได้เลยว่าสวยงามมากนะฮะเจ้าตัวนี้ความพิเศษของมันอลังการอย่างขนาดไหนเดี๋ยวผมจะมารีวิวแบบชัดๆให้คุณได้รู้เลยนะฮะนี่เลยนะครับเจ้าตัวนี้มีชื่อว่า Porsche Design ความพิเศษของมันหนึ่งเลย Limited Edition หนึ่งพันห้าร้อย คู่บนโลกใบนี้เท่านั้นนะฮะนี่คือ Serial Number นะฮะของเจ้าตัวนี้ อยู่ที่คู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดสิบสองทับหนึ่งพันห้าร้อย นี่คือ พี ดี นะฮะนั่นก็คือ Porsche Design นั่นเองนะฮะคือการออกแบบโดยผสมผสานระหว่าง Adidas และ Porsche Design ทำไมเจ้าตัวนี้ถึงดู คลาสสิกดูหรูหราขนาดนั้น เพราะเขามีที่มานะฮะจากรถที่ชื่อว่า Porsche ไนน์ วัน วัน และ Adidas Copa นะฮะนั่นคือต้นกำเนิดแห่งรองเท้า แล้วก็ต้นกำเนิดแห่งรถทั้ง Porsche แล้วก็ทั้ง Adidas จับมารวมอยู่ในตรงนี้นะฮะผมบอกเลย สวยหรูอลังการไฮโซ limited นะครับ นอกจากนั้นอ่ะเราจะมาดูว่าหนังเนี่ยเขาใช้หนังตัวไหนทำนะฮะนั่นก็คือ Full K Leather นะฮะเป็นหนังจิงโจ้ทั้งคู่นะครับนุ่มสบายนะครับเอาละฮะเดี๋ยวเรามาดูว่าน้ำหนักของเจ้าตัวนี้ไซส์ แปดจุดห้า ยู เค จะอยู่ที่ประมาณ สองร้อยสี่สิบเก้า กรัมนะฮะค่อนข้างหนักเพราะว่าเป็น K Leather นะครับแล้วก็รูปแบบ รูปลักษณ์นะฮะโฉบเฉี่ยว โอ้โหบอกได้เลยว่าเฟี้ยวมากนะฮะสำหรับเจ้าตัวนี้นะฮะ นอกจากนั้นนะครับเรามาดูที่ชุดพื้นนะครับ พื้นของเขา ถ้าใครที่เป็นแฟนพันธุ์แท้รองเท้าสตั๊ดจริงดูปั๊บรู้เลยนะฮะตัวนี้เป็นพื้นของเมสซี่ สิบห้าจุดหนึ่ง นั่นเองนะฮะ เอฟ จี นะครับแต่ความพิเศษของพื้นเจ้าตัวนี้ มันเป็นคาร์บอนไฟเบอร์นะฮะนี่เลยนะฮะวัสดุที่มีความแข็งแรงแต่มีน้ำหนักเบานั่นเองนะฮะสำหรับเจ้าพื้นชุดนี้เอาละฮะเมื่อกี้ผมได้บอกไปแล้วว่าพื้นเป็นพื้นรองเท้าของเมสซี่ถ้าพูดถึงเมสซี่เมสซี่เมืองไทยก็เป็นใครไม่ได้นะฮะนอกจากเมสซี่เจชนาธิปสรงกระสินธ์ครับขอเชิญมาให้ข้อมูลแล้วก็ให้กับความรู้สึกกับสวัสดีครับสวัสดีครับน้องเจ
สวัสดีครับ พี่ซันสวัสดีครับ
สวัสดีครับน้องเจสวัสดีครับเป็นยังไงบ้างกับอ่ะจับให้จับก่อนเป็นยังไงความรู้สึก
นุ่ม
นุ่ม
นวล
นวล นี่คือรองเท้า
รองเท้าเหมือนเหมือนได้นั่งรถพอร์ช
นะฮะ เหมือนได้นั่งรถ Porsche เก้าหนึ่งหนึ่ง
เก้าหนึ่งนายวันวัน
ผสมนั่นคือ ผมบอกเลยว่าจับปั๊บคลาสสิก สังเกตกล่องสี โทนนี้น้ำตาล แล้วก็มีตรงนี้นี่ มันเป็นความคลาสสิก metallic
ราคาก็คลาสสิก
ราคาคลาสสิกมาก เหมาะสำหรับนักสะสมสำหรับรองเท้าที่มีที่บอกได้เลยว่า limited หายาก เจเป็นยังไง ดูความรู้สึก
รู้สึก เหมือนแบบผสมผสานหนังก็เป็นหนังจิงโจ้แท้อะไรเงี้ยแล้วก็คือดำหมดเลยแล้วมีเหมือนแบบเล่น
ครับ เล่นสีความวินเทจ
เล่นสี
ความคลาสสิก
คลาสสิกคือแบบเขาทำออกมาก็ถามว่าถ้าคนแบบมีเงินที่แบบชอบรองเท้าจริงๆแล้วมีเงินแล้วแบบชอบก็คือแบบ
ครับ เก็บสะสม
เก็บสะสมไว้ดีกว่า
ใช่อ่ะแต่นี่คือความพิเศษของมันจริง ๆ นี่คือ
ก็มีปุ่มแล้วก็พื้น
พื้น
Kevlar
พื้นเป็นเมสซี่ นี่คือพื้นของเมสซี่ชุดเดียวกับเมสซี่เลยนะครับ
ครับพื้นเมสซี่
แล้วก็เป็นพื้น Kevlar นี่คือความพิเศษของมันตรงนี้ ราคานะตอนนี้คงอยากรู้กันแล้ว ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า บาท
ครับ
นะครับ ซึ่งราคานี้ค่อนข้างสูงเหมาะกับสำหรับนักสะสม
สะสมดีกว่าสะสมครับ
สะสมดีกว่านะแล้วเจ
ไม่ใช่สะสมพบประเสริฐนะครับ
สะสมเพราะประเสริฐเป็นโค้ด
ครับนี่สะ
ตลกนะเนี่ยนี่เป็นคนตลกนะเนี่ย
ครับตลกครับแต่ก็
อ่า นอกจากนั้นนะครับ เรายังมีเขาแถมเนี่ย มีเชือก
แต่ผมว่าแนะนำอย่าเปลี่ยนเชือกดีกว่าอันนี้ผมว่ามันมีความดุดันและคลาสสิกของมันอยู่แล้วถ้าเราไปเปลี่ยนเหมือนแบบมันก็แล้วแต่มุมมองคนแต่แต่กว่าคือความชอบส่วนตัวผมก็มัน
ทำไมอ่ะ อ่าอยู่แล้ว แล้วแต่ความชอบ สีดำ
สีดำมันคลาสสิกอยู่แล้วนะ
อ่า
คือเหมือนแบบทำให้พอจับแล้วมันรู้สึกสุขุมนุ่มลึก
ไม่เหี้ย
ยังไงจริงๆจริง
โอ้ครับครับครับรู้สึกเหมือนกาแฟนะนี่แล้วก็มีถุง โอ้โห ดูถุง Porsche Design ผมบอกเลยว่าอะไรที่เป็น Porsche Design ออกแบบแฟชั่น จะออกมาได้สวยหรูทุกคันทุกอันนะฮะสำหรับเจ้าตัวนี้
ผมว่าเขาคงใส่รายละเอียดเขาคงแบบวางแผนกันอยู่แล้วว่าต้องออกมาไงให้แบบคนได้ตะลึงถึงกับราคาเหมาะสมอะไรเงี้ย
ถูกต้อง มีพันห้าร้อยคู่เท่านั้นด้วย
มีพันห้าร้อยคู่
เอาสักคู่ไหมหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า
น่าสนใจเอาไปจัดเก็บหรือว่าจะจัดลงเล่นตักดี
นี่นะฮะ เดี๋ยวยังไงติดตามกันนะฮะ แล้วก็ Adidas Porsche Design Sport คู่นี้
ครับ แต่ฝากไว้อย่างนะครับอย่าให้พี่ซันชิโร่ไปบ้านรองเท้าหายแน่นอน
นะครับ ครับอ๋อเขาขี้ขโมย
ใช่ครับ
ขอบคุณนะฮะเมสซี่เจนะฮะวันนี้ชนาธิปสรงกระสินธ์ให้เวลามานะฮะกับรองเท้าสตั๊ดคู่นี้
ขอบคุณครับ อย่าลืมมาซื้อกันนะอาลี
และและยังไง เอาเฮ้ย เอาไปเลยเหรอ และยังไงฝาก Ari Boot Room ไว้ด้วย สวรรค์ของคนรักฟุตบอล เราจะยกสวรรค์ของโลกฟุตบอลมาไว้หน้าจอของคุณที่นี่นะฮะ และครั้งหน้าจะเป็นรีวิวอะไร รองเท้าตัวใหม่ หรือว่าลูกบอล หรือว่าเป็นถุงมือติดตามกันได้แน่นอนครับ
ติดตามนะครับเข้ามาอยู่ในโลกของเรากัน Ari Football
ครับ นี่ตรงนี้